ว่าเพชรยอดมงกุฎนั้นอยู่ในมือท่านฟาเรส เรามีสิ่งใดมายืนยันเราว่า เพชรที่อยู่ในมือท่านนั้น มันเป็นของจริง
แล้วพวกท่านล่ะ มีข้อพิสูจน์หรือไม่
จงดู
สว่างเป็นจริงๆเลยเจ้าอี อย่ามาปัด เสีย เตรียมลงเตรียมล่างได้แล้วนะ เออ ล้างอะขาเตรียมเดียว แล้วลงอ่ะเตรียมยังไงล่ะเจ้าเกียร์
แม่คุณหนู สวยที่สุดคุณหนูคะมันเหมาะกับคุณหนูจริงๆนะคะ ราคาเท่าไหร่จ๊ะเท่าแก่
สองหุน
สองหุน แม่ คุณหนูไอ้บ้าได้ดูหรือเปล่า
เอ๊ะเดี๋ยว
กระจกทั้งหลาย กำลังทำอะไรกันอยู่ล่ะ
วิสัยชี มิควรยุ่งเรื่องทางโลกนะ
หน้าแก่ก็ไว้แล้วยังบ้างมองอีก สิทธะเดินทางต่อเถอะ
อาจารย์ เขาเหล่านั้นน่ะกำลังทำอะไรกันอยู่ล่ะ
ก็มันด่า ใส่ชีภาคล่างยาก